วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาดูโซนที่เรียกว่า COOL PETS นะคะ เป็นของเซ็นทรัลนั่นแหละ คือมันจะเป็นโซนที่เกี่ยวกับของน้องหมาน้องแมวนะ แล้วแบบเราอยากให้ทุกคนมาดูมากๆ มันอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเซ็นทรัลอื่นมีไหม แต่ว่าเซ็นทรัลเนี่ยเขาอนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมาได้เนาะ เขาก็จะมีของกิน มีอะไรต่างๆ ที่มันดูแบบเฮ้ยมันว้าว น่ารักสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ หวังว่าคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงอ่ะจะชอบการลองไปดูกันปะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือ เป็นเค้กเนาะ สำหรับน้องหมาน้อง
เนี่ยเมนู เค้ก
โอ้โห มีแบบ
Salmon Delight
เป็นเค้กแซลมอน เค้กเนื้อไก่ตับไก่ มันเป็นแบบ เค้กที่เป็นเหมือนของคาวเอามาทำอ่ะ
เค้ก Happy Birthday ก็มี
แล้วดูอันนี้ขวดเหมือนอะไรนะ
วิสกี้แจ็คแดเนียล
แจ็คแดเนียล <laughs> นี่มีเอแคลร์ด้วยนะ Liver Blue Cream
เป็นนมไก่
เป็นตับไก่ น่ารักอ่ะ ของยี่ห้อ Bake and Bone นะคะ ขนมเลียหมาแมวนะคะสำหรับหมาแมว มีเป็นรูปชินาโมโร่ด้วย <laughs> น่ารักมากๆ นอกจากอาหารนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์ ที่ตักทรายแมว สีต่างๆ ให้เลือกใช้เลือกซื้อนะคะ ราคาก็โอเค 60 บาท ที่กินน้ำใส่น้ำแล้วก็สามารถใส่ไว้ในกรงได้ น่าจะถูกใจสายแคมป์นะคะ มันดูแบบดูเท่ๆดี เป็นแบบเหล็กนะคะ ราคา 395 บาท โซนแบบเตียงของน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะน้องหมาน้องแมวมีหลายขนาดมากๆ และยังมีคอนโดแมวด้วย ดูดิ น่ารักมากๆเลยอ่ะ นี่มันเป็นแบบที่น้องจะแบบ มาตะปบได้นะคะ สุดคิ้ว วัสดุก็ค่อนข้างทำดีตรงเนี้ย อันเนี้ยเป็นแบบ น้องแมวน่าจะชอบกิ้งเกือกตรงนี้มากๆเลย เพราะมันแบบ ขรุขระ ราคาก็ค่อนข้างที่จะ จุกๆนะคะ 6,000 กว่าบาท ลองมาดูกันได้ตามงบของทุกคนนะ นอกจากของเล่นธรรมดานะคะ ยังมีพวกนวัตกรรมแบบ smart cat toy หรือแบบ smart toy ต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ย บอลจ๊ะจ๋า ก็จะเป็นลูกบอลให้น้องเล่นนะคะ พ่อแม่คนไหนที่รักโลกด้วยแล้วก็รักลูกด้วยนะคะ อยากจะให้น้องเนี่ยเก็บ น้องอึของแมวหมาแล้วเสร็จอ่ะก็ เอาไปฝังดินได้เลยเนาะมันก็จะทำมาจากแป้งข้าวโพดแล้วก็จะย่อยสลายได้เลยนี่มี2กลิ่นก็คือมีธรรมดากับสีชมพูคือลาเวนเดอร์นะคะ
นี่ถ้าน้องกินอาหารยากโรย
โรยท็อปปิ้ง วันนี้ตอบโจทย์ pain point การกินข้าวยากๆของน้องอิดปลาแท่งขัดฟัน เจ๋งโคตร
อ๋อนี่มีราคาบอก
นี่อันนี้มันเป็นกระเป๋าสำหรับใส่หมาแมวนะ ซึ่งแบบ เราเล็งยี่ห้อนี้ไว้เพราะว่ามันดูเท่มาก โอ้ขอบคุณค่ะ สุดเท่
อ๋อมีสามสี
มี3สี มีสีดำด้วย 3,990 บาท นี่คือข้างในมันบุดีมากอะ แบบซื้อครั้งเดียวจบ แล้วก็ดูมีเป็นแฟชั่นนิดนึงด้วย
สีน้ำเงินนะคะ